สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ลุงเขียวครับมื้อนี้ก็มาคือเก่า <laughs> มายามดางเพิ่งอุปกรณ์เนี่ยเพิ่งจะร้อนเพิ่งสูงเพิ่งอันนี้ น้ำมันขึ้นแห้งครับผมมื้อนี้ก็สิมายามดางเบิ่งสิมานบ่ก็ไปเบิ่งนำกันเป็นได้ก็ได้เอาก็ลงไปเบิ่งกันครับผม อากาศอึมครึม นี่ มันค่ากับบ่เป็นหยังเป็นปลาแยง มันก็ไข่ก่อนไปเชียงไปไงดอกมัน ขี่บ่เขียวเร็ว นี่ครับปลดปลาแยงยามดางครับผมน้ำแจ้งน้ำขึ้น เร็วครับปลาน้ำก็ได้ ร้านพอถือ ช่วงน้ำเป็นนี้ไม่เหม็นมาแล้วปลามันตื่นน้ำ จะไปเชียงเนา ฟูงร้อนแรงอยู่ เห็นกับเห็น ไปเชียงตาย ตายเร็วเน่าเร็วไปเชียงนี่ ตัวไปแย่งไหมวะ อย่าไปอยู่ตาเดียว ไปแย่งตัวใหญ่ดี อ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยครับผม อ๋อเบิ่ง กันไปเรื่อยครับผม ได้ ปัดมาหรอกนี่ นั่นละเขาว่าปลาแปบแล้วพ่อได้ไปปิ้งพะนะ <laughs> มันก็สิได้คันบ่นั่นก็จังสิมากู้มันซะเด้ คันบ่ถือกันนะ เบิ่งยังเว้นก่อน เอาเบิ่งกันไปเรื่อยครับผม ครับ เอาบัดนี้ก็มา ทางนี้ครับผมอันนี้3เส้นถ้วน นี่ปลาแย่งครับผม นี่ปลาแย่ง สดๆอยู่ ปลาแยง3เส้นถ้วนอันหนึ่ง3เส้น เส้นหนึ่งถือเส้นหนึ่งบ่ถือ ซับกัน ครับผม เอ้ย บ่ได้สันดอกนี่เก้ยกู นี่ก็ปลาแย่งครับผม เป็นปลาแย่งเส้นนี้ ปลาแยงปลาแยง ขาดสิได้ก็ได้คือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้เพราะเราไปใส่เหงื่อ <laughs> กลางด่างใส่เหงื่อคืออยากหัวเนาะ ไปแย่งเส้นนี้เลยไปแย่งสองตัวติวะ อ๋อเขาบอกนิกเอาขึ้นคือจังหอยเอาตอนเรานิก ไปแย่งตินิก ปะคอ สามเส้นบ่ถือดอกนิกเอ้ย แค่สามเส้นหามึงเอาละ เบิ่งน้ำกันเดียวครับ ตามครับ นี่ครับผม กระยาบขึ้นมาแล้ว นี่แหละ ผลสรุปกับบ่ถึงกับหมาน มีปลาแง่งปลากด ปลาขาวครับผม ปลาเค็งเตรียมกันไป ค่ะ ฝาก เรื่องใจให้ ลุงเขียวนำ อาสิพาพี่พาน้องหายังไงยังไงพี่น้องเบิ่ง หายังไงยังไงพี่น้องชมกะ เบิ่งในคลิปต่อๆไปเบิ่งในครับผม ว่ามีหยังแต่น้ำขึ้นอากลากอยู่เบิ่งพุ่นน่ะเอาน้ำ เอา ติดตามตอนต่อไปครับผม